วันนี้ผมมีเครื่องมือมาสอนนะครับทุกคนนะครับ1เครื่องนั่นก็คือ OTDR นะครับ NOV 5600 Series นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแบงค์ครับหรือว่านายรัฐกรจอมซื่อตรงนะครับตำแหน่ง Assistant Manager ครับของบริษัท Test and Measurement นะครับวันนี้เราอยู่กันในการ How to use นะครับใช้อย่างไรให้ถูกต้อง วันนี้ผมมีเครื่องมือมาสอนนะครับทุกคนนะครับ1เครื่องนั่นก็คือ OTDR นะครับ NOV 5600 Series นะครับเรามาดูนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานและการตั้งค่าของเจ้า OTDR NOV 5600 All in One Tester กันเลยครับผม โอเคครับ งั้นเรามาดูฟังก์ชันนะ ของตัวเครื่องแล้วก็การทำงานของตัวเครื่องนะครับ มีอะไรกันบ้าง หนึ่งต้องบอกก่อนว่า NOV นะครับ5600 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น all in one tester นะครับทำไมถึงเป็น all in one tester เพราะว่า เนื่องจากว่าตัว OTDR ตัวนี้ครับมีฟังก์ชันเครื่องเดียวนะครับ ครบจบไม่ว่าจะเป็น OTDR นะครับ Light Source VFL Power Meter นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเครื่องยังมีฟังก์ชัน Event Map นะครับ Event Map เนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการทำงานสำหรับคนมือใหม่นะครับ ที่อาจจะยังดูกราฟหรือวิเคราะห์กราฟไม่เป็นนะครับ ในฟังก์ชันของ Event Map เนี่ยครับก็จะแสดงเหตุการณ์หรือ Event ต่างๆครับให้เราดูเป็นแบบรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเครื่องยังมีฟังก์ชัน Optical Loss Test Set นะครับ เนื่องจากตัวเครื่องครับมีฟังก์ชัน Light Source และ Power Meter ในตัวนะครับ จึงสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน Optical Loss Test Set ที่ทำการ Loop Test นะครับ โดยใช้งานฟังก์ชันของ Light Source แล้วก็ Power Meter ได้ในตัวนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มีแบบปุ่มกดนะครับ เราสามารถที่จะทำงานทั้งแบบทัชสกรีนแล้วก็ปุ่มกดพร้อมกันได้ หรือว่าจะแยกกันก็ได้นะครับ บางคนอาจจะถนัดการใช้ทัชสกรีนก็สามารถใช้ในทัชสกรีนในส่วนของการทำงานได้ทั้งหมด หรือบางคนอาจจะไม่ถนัดในการใช้ทัชสกรีนชอบแบบปุ่มกดนะครับ เราสามารถที่จะทำงานกับปุ่มกดได้เลย อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเวลาที่ผมจะเข้า OTDR นะครับ ผมสามารถกดที่หน้าจอ ตรงนี้ได้เลย นะครับ หรือว่าผมกดย้อนกลับแล้วกดเข้าที่ OTDR ที่ F1 ตรงนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับว่าตัวเครื่องนะครับทำงานได้พร้อมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัชสกรีนหรือว่าปุ่มกด โอเคครับ เราลองมาดูพอร์ตการใช้งานของตัวเครื่องของ NOV 56 ใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตที่เป็น SC APC นะครับ ทั้งหมดนะครับ พอร์ตของ FC APC เนี่ยหมายถึงเราจะใช้ connector ที่เป็นสีเขียวเข้ามาเสียบกับตัวเครื่องนะ โอเคครับ งั้นเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ผมจะเริ่มด้วยฟังก์ชันของ OTDR ก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีฟังก์ชัน OTDR นะครับอยู่ทั้งหมด 2 ฟังก์ชันนะครับ นั่นก็คือ OTDR Standard นะครับ แล้วก็ OTDR Event Map 2 ฟังก์ชันนี้เป็น OTDR เหมือนกันครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ OTDR Standard เนี่ยครับจะแสดง Event เหตุการณ์นะครับที่เป็นแบบกราฟแบบเดี่ยว ส่วน Event Map นะครับจะแสดง Event เหตุการณ์นะครับต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในสายไฟเบอร์นะครับออกมาเป็นแบบรูปภาพนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้เราได้ดูได้สังเกตประกอบกับกราฟนะครับ คือในฟังก์ชันของ Event Map จะดูเหตุการณ์ได้ทั้งแบบรูปภาพนะครับ แล้วก็แบบกราฟนั่นเอง ในส่วนฟังก์ชันของ OTDR ทั้ง 2 ฟังก์ชันเนี้ครับ หน้าตาการตั้งค่านะครับ การ setting นะครับจะเหมือนกันเลย แตกต่างกันตรงที่ การแสดงผลนะครับ หรือการแสดงอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เราให้เราดู เรา มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างการตั้งค่าทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้ ผมจะยกตัวอย่างของ OTDR นะครับ นั่นก็คือผมจะตั้งค่าการใช้งานของ OTDR Standard ให้ดู เมื่อเรากดเข้ามานะครับในการตั้งค่าการใช้งานของ OTDR นะครับแล้วก็เจอกับหน้า Analyze แบบนี้นะครับ ในหน้า Analyze นะครับทางด้านขวามือนะครับที่เป็นตัว F ฟังก์ชันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Test นะครับเมื่อเราทำการตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเราสามารถกด Test ได้ที่ตัว Test ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกดที่คำว่า real time slash avg หรือว่าคำว่า auto ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับคือ set นะครับก็คือการที่เราเข้าไปตั้งค่านะครับการใช้งานของตัวเครื่อง operate file แล้วก็ analyze เรามาดูในส่วนที่เป็นคำว่า set นะครับหรือการตั้งค่าการใช้งานของ OTDR ปั๊บ เมื่อเรากดเข้ามานะครับในส่วนการตั้งค่าของ OTDR นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเจอเลยนั่นก็คือ wavelength นะครับแต่ว่าตัวเครื่องนี้นะครับโมเดลที่ผมเอามาสอนการใช้งานในวันนี้เป็นเขาเรียกว่า one wavelength นะครับก็คือ 1650 นะครับที่เอาไว้ใช้ในการ in service หรือว่ายิงย้อนแสงนะครับ ตัวต่อมานะครับที่เราจะต้องเลือกในการทดสอบนะครับ เมื่อเราเลือก wavelength เสร็จแล้ว นั่นก็คือโหมดนะครับ โหมดที่เราจะทำการทดสอบนะครับ ตัวเครื่อง NOV 5600 ของเราเนี่ยครับมีโหมดที่ใช้ในการทดสอบนะครับ อยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน 1 ก็คือ Auto Test นะครับ เมื่อเราเลือกโหมดทดสอบของตัวเครื่องนี้เป็น Auto Test นะครับ ตัวเครื่องจะคำนวณระยะทาง p o w i t ให้กับเราเองนะครับ เราไม่ต้องทำการกำหนดระยะทางอะไรเลย เพียงแค่เราเลือกเป็นคำว่า Auto Test นะครับ แล้วกดคำว่า Test นะครับที่ F1 นะครับ หรือว่าจะกดคำว่าที่ Auto ที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ การทำงานใช้ได้เหมือนกัน ตัวต่อมานะครับ เมื่อเราเลือกที่เป็นนะครับโหมดนะครับที่เป็น Real Time ในส่วนของ Real Time นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเลือกระยะนะครับที่การทดสอบแบบ Real Time แล้วก็ Pulse Width เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็คือสมมติเรากำหนดระยะทาง 4 กิโลนะครับ Pulse Width 160 นะครับ เราก็กด Real Time Test ตัวเครื่องนะครับก็จะให้ span ของหน้าจอนะครับมาที่ 8 กิโลนั่นเอง นะครับ ในส่วนของ Real Time Test นะครับ เราก็สามารถที่จะกดคำว่า Test ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำว่า Real ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปกดคำว่าเราตั้งโหมดเป็น Real Time นะครับ แต่เราไปกดคำว่า Auto นะครับ ตัวเครื่องก็จะคำนวณพารามิเตอร์ให้เป็น Auto ทั้งหมดนะครับ ตัวต่อมานะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ AV Test นะครับ Average Test ของตัวเครื่อง หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Manual Test นั่นเอง ในส่วนของ Manual Test เนี่ยครับ เราก็ต้องตั้งค่านะครับระยะทางนะครับที่เราจะทำการทดสอบนะครับ แล้วก็ Pulse Width นะครับที่เราจะทำการทดสอบ มีหลายคนยังไม่เข้าใจคำว่าระยะทางของตัวเครื่องกับ Pulse Width นะครับว่าคืออะไร เรามาอธิบายเพิ่มกันนะครับ ในส่วนของระยะทางนะครับ ระยะทางของตัวเครื่องเนี่ยครับหมายถึงว่าตัวเครื่องนะครับสามารถที่จะ โชว์ span ของหน้าจอได้นะครับ 8 กิโลนั่นก็คือตั้งแต่ระยะต่ำสุดถึงระยะที่เราเลือกนั่นเอง ระยะทางที่เราควรจะเลือกนะครับ เลือกยังไงให้เหมาะสม อย่างเช่นถ้าสายนะครับที่เราทำการทดสอบนะครับ มีระยะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลนะครับ ระยะทางของตัวเครื่องที่เราจะตั้งนะครับ ควรจะมากกว่าระยะทางของสายที่เราจะทดสอบนะครับ อยู่ 1 เท่า นั่นก็คือตัวเครื่อง สายจริง 1 กิโลของตัวเครื่องเพิ่มมาอีก 1 เท่าก็เป็น 2 กิโลนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับ Pulse Width Pulse Width นะครับมีความสำคัญมากในการทดสอบกับเครื่อง OTDR นะครับ มีความสำคัญยังไง ตัว Pulse Width เนี่ยก็คือ เป็นความละเอียดนะครับ หมายถึงความละเอียดที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ pulse ที่ปล่อยออกไป จะมีความละเอียดมากละเอียดน้อยในการทดสอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ pulse width เลย pulse width นะครับ เมื่อ pulse width ต่ำนะครับ เราจะได้ความละเอียดในการทดสอบที่สูง แต่ว่า dynamic range ที่เราจะทำการทดสอบนะครับ มันจะต่ำ เพราะฉะนั้นการเลือก pulse width น้อยนะครับ เราจะทดสอบได้ในระยะทางที่ไม่ไกลมากที่สั้นนะครับ แต่จะได้ความละเอียดที่สูง ส่วนเวลาที่เราเลือก pulse width ที่สูงนะครับอย่างเช่น3อย่างเช่น ผมเลือกระยะทางเพิ่มขึ้นก่อน อย่างเช่น500 ns หรือว่า 1 US เนี่ยครับ 500 ns 1000 ns นะครับนั่นหมายถึงว่า ถ้าเราใช้ pulse width ที่สูงขึ้นนะครับ Dynamic Range ก็จะมากขึ้น แต่ว่าความละเอียดที่ใช้ในการทดสอบก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทดสอบระยะทางที่ไกลเนี่ยเราควรใช้ pulse width ที่มาก แต่ว่าความละเอียดในการทดสอบเนี่ยก็จะน้อยลงนั่นเอง ตัวต่อมานะครับจะเป็นเวลาที่เราใช้ในการทดสอบ เวลาที่เราใช้ในการทดสอบเนี่ยครับ ผมมาขอแนะนำว่าอย่างน้อยเวลาที่เราใช้ในการทดสอบเนี่ยอย่างน้อยเลือกเวลาเนี่ยครับสัก 15 วินะครับก็ยังดีนะครับในการทดสอบบางทีบางคนเลือก 10 วิ 5 วิเงี้ยครับบางทีมันน้อยเกินไปนะครับที่เราจะทำการทดสอบ มันน้อยเกินไปที่เราอาจจะเห็นอีเวนต์นะครับมันอาจจะเห็นจุดจบ แต่บางทีอีเวนต์นะครับมันอาจจะไม่เจอครับผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าอย่างน้อยสัก 15 วินะครับก็ ยังดีนะครับที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ ตัวเครื่องนะครับในการตั้งค่าพวกเวลา อย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะกดมันจะมีคีย์บอร์ดกดเข้าไปมันจะมีคีย์บอร์ดให้เราได้เลย เราจะเลือกเป็น 20 วิ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น18 วิ 19 วิอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นคีย์บอร์ดให้เราเลือกเลย ตัวต่อมานะครับ ค่า IOR กับค่า Hearing นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นมาตรฐานที่เราใช้มาตรฐานการหักเหของแสงนะครับ หรือว่าการตกกระทบนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในสายไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่อยากแนะนำให้เราตั้งนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตั้งค่าไปเนี่ย เวลาที่แสงเดินทางไปในสายไฟเบอร์เนี่ย มันอาจจะเกิดการตกกระทบ ที่ผิดเพี้ยนไปได้ทำให้ระยะทางที่เราทำการทดสอบเนี่ยครับไม่ตรงหรือว่าไม่แม่นยำนั่นเอง นะครับ ในส่วนของ Event Loss Threshold Return Loss Threshold แล้วก็ End Loss Threshold ตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดนะครับว่าจะให้ ค่าที่เราทดสอบเนี่ยครับ อยู่ในมาตรฐานสูงต่ำกว่าเท่านี้ สูงกว่าเท่านี้ผ่าน ต่ำกว่าเท่านี้ผ่านนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ตรงคำว่า Event Loss Threshold Return Loss Threshold แล้วก็ End Loss Threshold ซึ่งเหมือนกันครับถ้าเราไปตั้งค่ามั่วๆเนี่ยครับการคำนวณ Event Loss หรือการคำนวณ loss ต่างๆ เราก็จะผิดเพี้ยนไป เมื่อเราทำการตั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะกดคำว่า reset นะครับ เพื่อกลับมาเป็นค่าปกติ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เราไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทาง pulse width หรือว่าเวลานะครับ เราก็กดปุ่มที่ปุ่มตกลงนะครับ โอเค ปุ๊บเราก็จะมาเจอกับหน้านี้เหมือนเดิม เวลาที่เราจะทำการทดสอบนะครับ เราสามารถเลือกทดสอบได้ตรงที่ F1 นะครับ ตรงคำว่า test ไม่ว่าเราเลือกฟังก์ชันอะไรอยู่ก็แล้วแต่ auto test manual test หรือว่า real time เรากดคำว่า test ก็จะเป็นคำสั่งนั้นโหมดนั้นที่เราเลือก แต่ถ้าในกรณีที่เราเลือกเป็น auto นะครับ เราอยาก test แบบ auto เราก็กดปุ่มที่คำว่า auto ตรงนี้ได้เลยครับ ตัวเครื่องจะคำนวณการตั้งค่าให้เราเอง ถ้าเราเลือกเป็นแบบ real time อยู่ เราก็กดตรงนี้ได้เลยเหมือนกันครับ หรือว่าตั้งเป็นแบบ average test เรากดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะกดที่ F1 ก็ได้ อันนี้คือการทดสอบ โอเคครับ เมื่อเราทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะไฟล์นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวกราฟนะครับก็จะขึ้นมา ในอย่างเห็นในกรอบสีดำๆตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะตัวกราฟ นะครับ ก็จะมีบอก อีเวนท์ที่1อีเวนท์ที่2อีเวนท์ที่3อีเวนท์ที่4 ก็จะมีอีเวนต์ขึ้นบอกอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวอีเวนต์เนี่ยครับมันก็จะเหมือนกับที่อยู่ที่ Event Table ด้านล่างตรงนี้ นะครับ เรามาถัดจากตรงที่เป็น กราฟนะครับที่แสดงผลตรงมาลงมานะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันที่จะใช้ในการซูมขยายนะครับของตัวเครื่องนะครับ ไอฟังก์ชันซูมขยายเนี่ยครับเราสามารถกดที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดที่ ตรงปุ่มกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันว่า เราจะใช้ตรงไหนในการกดแล้วแต่คนถนัดนั่นเองครับ อย่างครับผมถนัดตรงนี้ ผมถนัดกดที่หน้าจอนะครับ ผมก็เลือกกดที่หน้าจอได้เลย แต่ถ้าผมไม่ถนัดกดที่หน้าจอ ผมก็สามารถที่จะใช้ปุ่มกด ในการเลื่อนเคอร์เซอร์หรือการซูมเข้าซูมออกได้เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะใช้ปุ่มกดตรงนี้ หรือผมจะใช้ ปุ่มที่หน้าจอตรงนี้มันได้เหมือนกัน ตัวต่อมานะครับ ถัดจากการซูมนะครับที่หน้าจอนะครับ เรามาดูที่ Event Table นะครับ ในส่วนของ Event Table นะครับ จะบอกอะไรเราบ้างนะครับ จะบอกนะครับ no คือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสายไฟเบอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วแต่ว่าในสายไฟเบอร์ที่เราทดสอบนะครับ มีทั้งหมดกี่อีเวนต์ ตัวต่อมานะครับ Type ก็คือประเภทของเหตุการณ์นะครับ ที่ตัวเครื่องเจอนะครับ มันจะมีdown reflect หรือ end เนี่ยครับแทนด้วย ตัว down นะครับก็คือค่ากราฟที่มันตกลงมา ส่วนตัว reflect นะครับนั่นหมายถึงตัวที่เป็นอาจจะเป็น connector หรือจุด splice ที่เป็น mechanic ที่มันเกิด reflect ขึ้นภายในสายนะครับหรือว่า end ก็คือจุดจบของตัวสายไฟเบอร์นั่นเอง ตัวมาครับเมื่อมันบอกประเภทแล้วเขาก็จะบอกครับว่าระยะทางที่เกิดขึ้นนะครับกับสายไฟเบอร์นะครับว่ามีระยะทางอะไรบ้างนะครับ ระยะทางอยู่ที่เท่าไหร่ที่เกิดอีเวนต์เหตุการณ์ ที่ 900 เมตรนะครับที่ 1 กิโลเนี่ยครับระยะทางเขาก็จะบอกระยะทางกับเรา เราก็จะบอกว่าอีเวนต์ที่1นะครับมี dB per กิโลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในช่องที่ 4 นะครับอีเวนต์ที่2อีเวนต์ที่3ที่ 4 มี dB per กิโลอยู่ที่เท่าไหร่ dB per กิโลนั้นหมายถึงว่า ใน 1 กิโลนะครับมีค่า loss สูญเสียกี่ dB นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ อีเวนต์นะครับในช่องที่ 5 นั่นจะหมายถึงว่าจุดนั้นนะครับที่เราทำจุดนั้นที่เกิดอีเวนต์เหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมีค่า loss อยู่ที่เท่าไหร่ตรงนี้ก็อยู่ที่ 4.7 dB นะครับจุดที่ 1 ตัวมาก็จะเป็น return loss นะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น link loss นะครับเราก็จะมาดู ว่า loss จุดเนี้ยมีค่า loss อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ การดูนะครับ การดู event หรือการดู event table ของตัวเครื่อง ตัวต่อไปครับเมื่อเรารู้แล้วว่ากราฟที่เรา test เป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงแล้วก็Event table เป็นอย่างไรตัวต่อไปที่เราต้องรู้ในการทดสอบของ OTDR ก็คือการเซฟไฟล์ สำคัญไม่แพ้กับการทดสอบเลย ในส่วนของการเซฟไฟล์นะครับเรากดเข้าไปที่คำว่าไฟล์ เห็นไหมครับฟังก์ชันการตั้งค่าทางด้านขวามือก็จะเปลี่ยนไปจะเป็น Open ก็คือเรียกเปิดไฟล์นะครับที่เราทำการทดสอบไปก่อนหน้านะครับขึ้นมาดูนะครับหรือคำว่า Save เนี่ยครับก็จะเป็นการนะครับเซฟไฟล์ที่เราทำการทดสอบนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกนะครับตั้งชื่อนะครับเป็นแบบแป้นพิมพ์จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นี่ผมยกตัวอย่างตั้งชื่อคำว่า test เอ้ย s ใช่ผมตั้งชื่อคำว่า test นะครับ แล้วผมก็กด save แค่นั้นเองอันนี้เราก็ทำการเซฟไฟล์แล้ว เมื่อ แต่ถ้าเราอยากให้ ไฟล์ ที่เราเซฟนะครับเรา test เสร็จให้มันเซฟให้เราอัตโนมัติเลยเรากดคำว่า auto save นะครับ เขาก็จะถามเราว่า ให้บอกชื่อไฟล์เป็นอย่างไร ชื่อไฟล์เวลาหรือว่า by all test ก็คือ การตั้งค่าทุกอย่างเนี่ยมันจะให้บันทึกให้เราให้หมดเนี่ยครับอันนี้ผมก็เลือกเป็นบอกเวลาแล้วก็เป็น auto test คือเมื่อเราที่ หมายถึงว่าเมื่อเรา กด auto test นะครับตัวเครื่องจะทำการบันทึกให้ by all test ก็คือไม่ว่าเราจะทำการ test อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดตัวเครื่องถึงจะบันทึกอันนี้ผมก็เลือกเป็น by auto test เมื่อเราใช้ฟังก์ชัน auto test ตัวเครื่องก็จะ auto save ให้เรา ปึ๊บ ต่อมานะครับ ในส่วนของ Copy นะครับ หมายถึงว่าเราจะเอา copy ไฟล์นะครับ จากตัวเครื่องนะครับ ไปใส่ใน USB หรือว่าจะ copy ไฟล์จาก USB นะครับ มาใส่ในตัวเครื่องผมก็เลือกที่คำว่านี่นะครับ Mark and Sub นะครับ คือเลือกไฟล์ที่ผมจะทำการทดสอบนะครับ เลือกทีละไฟล์ แล้วกดตรงลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วกดย้ายไปก็คือย้ายจากตัวเครื่องไปไว้ใน USB แต่ถ้าเราเสียบ USB เรากดจาก USB เข้ามาในตัวเครื่อง เราก็กดปุ่มนี้ หรือว่าเราขี้เกียจมานั่งเลือกทีอัน เราสามารถที่จะเลือกนะครับ select all คือเลือกทั้งหมด แล้วกดย้ายไปได้เลย อันนี้คือการย้ายไฟล์นั่นเอง ตัวต่อมา delete ไฟล์ ไอ้ delete ไฟล์นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเลือก delete ทีละไฟล์ หรือว่า delete ได้ทั้งหมดนะครับ โดยการกดที่ F1 นะครับ delete ทีละไฟล์ แล้วก็ delete all ก็คือ delete ทั้งหมดในทีเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็การแสดงผลที่เป็น OTDR Standard